ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี เลาะฟาร์มเลี้ยงวัวนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาแกะกล่อง กว้านมือ นะครับ ที่ใช้สำหรับ ซองตัดแต่งกีบนะครับ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ น้องก็ส่งมาให้ หมอลิงส่งมาให้นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ ถ้าอ่านไม่ผิด ออกุระนะครับ เป็นของญี่ปุ่น อันนี้ขนาดหนึ่งตันนะครับ อ่าขนาดหนึ่งตัน เดี๋ยวมาแกะดูว่ามีหน้าตายังไง อันนี้ขนาดหนึ่งตันนะครับ อ่ามาดูกันนี่ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่าอันนี้เราจะมาประยุกต์ใช้นะครับ ประยุกต์ใช้กับซองพี่ไทยเรานี่แหละ นะครับ เพราะว่า ของไทยที่เจอในไทยเนี่ยก็จะพบตามบนวัสดุ global house ทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นรอกก๊อกแก๊กเขาเรียกนะครับ หน้าตาก็จะไม่เป็นแบบนี้ เพราะว่ารอกก๊อกแก๊กเนี่ยมันจะจะใช้ตัวนี้ปลดล็อกอย่างเดียวนะครับ ถึงจะจะหมุนถอยหลังได้ เรามาดูการทำงานของเขานะครับ อันนี้ ถ้าเรากด ตัวตัวล็อกตัวนี้นะครับ มันจะทำให้เราดึงดึงเชือก ยกขาได้นะครับ ทีนี้มันก็จะล็อกเองนะครับ ล็อกเอง ทีนี้ถ้าเราอยากถอยหลัง เราก็กดปุ่มนี้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวหมุนไปข้างหน้านะครับ ดูก่อน เดี๋ยวลองก่อน ตัวแกนตัวแกน อันนี้ขนาดหนึ่งตันนะครับ อันนี้ขนาดหนึ่งตันมันใช้เข้ากับเพลา ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ อ่า เพลาหนึ่งนิ้วได้ แต่นี้มันมีตัวหนึ่งที่ตันครึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู อันนี้จะใช้ยก ตัวนี้เป็นรอกอ่าเป็นกว้านมือนะครับ ขนาดตันครึ่ง อันนี้ ผมจะดัดแปลงเพื่อใช้ดึงตัววัวนะครับ ส่วนข้างบนช่วงหน้าอก กับ ช่วงเอวนะครับ ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นรูที่ที่ใส่ตรงนี้ก็จะใหญ่ขึ้น แต่ผมจะแปลงจากท่อตรงนี้ ผมจะมาต่อเขาเข้ากับแกนเพลาที่มันใหญ่ขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดออกนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดออก เราจะยกชุดนี้นะครับมา เพราะว่าเราจะเก็บข้อดีของกว้านมือชุดนี้ที่เป็นของญี่ปุ่นเนี่ย เอาหลักการทำงานเนี่ยมาใช้ประโยชน์ประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่ง ซึ่งซึ่งเวลาที่เราหมุนหมุนเข้าเนี่ย ตัวนี้มันจะล็อกนะครับ อ่า มันจะล็อก มันจะไม่ถอยนะครับ ตัวนี้มันจะ อ่า เพลาตรงนี้มันจะไม่ถอย แต่ทีนี้ถ้าเราอยากถอยเนี่ย เรากดด้านนี้นะครับ อ่ามันก็จะหมุนถอยเองนะครับ อ่าไปหน้า ปุ๊บกดเข้าปุ๊บมันก็จะหมุนเข้าอย่างเดียวอันนี้คือ ข้อดีของรอก ญี่ปุ่นตัวนี้นะครับอาจจะแพงหน่อยนะครับแต่ถามว่าดีกว่ารอกก๊อกแก๊กที่เรามีขายตาม โกโบเฮาส์บนวัสดุหรือร้านทั่วไปอยู่แล้วครับแต่อาจจะแพงหน่อยซึ่ง ชุดนี้ผมซื้อมา ห้าตัวนะครับขาหน้าขาหลังเนี่ยอย่างละ ขาหน้าซ้ายหนึ่งตัวขวาหนึ่งตัวแล้วก็ ขาหลังสองตัวส่วนตัวนี้ตันครึ่งเนี่ย ผมก็จะใช้ กับยก ตัววัวนะครับ ห้าตัวนี้จะตกเกือบ สองหมื่น ครับเฉพาะค่ารอกซึ่ง เวลาทำซองเนี่ยผมจะมารีวิวให้ดูว่าผมแก้ไขแล้วจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าตัวนี้ต้องตัดออกแล้วต่อเป็นก้านหมุนนะครับ ตัวนี้เอาออกแล้วก็เชื่อมเข้ากับเพลาอีกทีนึง ซึ่งเดี๋ยวถ้าทำเสร็จหรือลงมือทำยังไงเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงว่า มันดียังไงนะครับอันนี้คือดีกว่ารอกที่ที่เรามีใช้ทั่วไปอยู่แล้ว อันนี้น้องก็ส่งมาให้จากโคราชนะครับน้องรักก็ส่งมาให้อ่า โอเคครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน